สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดตราดนะ นี่ วันนี้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดนะ วันนี้เราจะมาแอบดูนะ การทำงานของเหล่าน้องๆ คนพิเศษนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะสวัสดีผอ.ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่นี่คือผอ.ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดนะครับ อยู่ที่นี่นานยังครับ
อ่ามาอยู่ได้สองปีแล้วครับสองปีกว่าครับ
สองปีกว่าแล้วนะ อืมแล้วเมื่อก่อนนี้อยู่ที่ไหนมาครับ
อ่าก่อนก่อนหน้าที่จะมาที่ตราดก็อยู่ที่บุรีรัมย์มาก่อนครับ
อ๋อโหมาไกลเลยอ่ะ
มาไกลนิดหนึ่งครับ
เป็น เป็นคนที่ไหนอะครับพอ
อ่าคนจริงๆเป็นคนอีสานครับคนที่อุบลครับ
อุบลนะ
ครับ
หรือจะกลับบ้านไหมครับ
<laughs> คงอีกสักพักครับ
ไม่ก็อีกสักพักนะครับ
อ่าครับ
อ่าวันนี้เรามาดู เราน้องๆอ่ะนี่อาจารย์แจ็คครับสวัสดีครับอาจารย์แจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อาจารย์แจ็คนะ อาจารย์แจ็คเป็นคนออกแบบ ผลิตภัณฑ์เซรามิกแทบทั้งหมดเลยที่นี่นะครับ
ครับ
อ่าแล้ว คนที่กำลังปั้นอยู่นี่ใครนะครับ
คนนี้ชื่อเบิ้มครับเบิ้ม
เบิ้มสวัสดีครับ เบิ้มพูดไม่ได้
หูหนวกเบิ้มหูหนวกครับ
เบิ้มหูหนวกนะ
อ่า
อ่าครับ ทำอะไรอยู่นะครับ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูดิ ดูดิทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังทำถ้วยรางวัลครับสำหรับงาน ที่ บอกได้ไหมพี่ประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับ
เอาว่าเลยครับ
ก็เป็น เป็นงานที่กำลังจะจัดที่ที่กำแพงเพชรครับก็เอ่อน่าจะเป็นน่าจะเป็นโครงการ โครงการหนึ่งที่อยู่ในโครงการที่เรากำลังจะทำขึ้นนะครับที่ที่คอนเซ็ปต์ The King Bear Return นะครับ
อ่า
อ่าก็ ด้วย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 การกลับมาของราชาหมีครั้งนี้ขี่กล้วยไปที่กำแพงเพชรครับ
อ๋อ
อ่า
งานกำแพงเพชรแฟร์นะครับ
งานงาน
นี่ครับ
แฟร์
นี่เบิ้มนะ มือปั้นอันดับหนึ่งใช่ไหม
มือปั้นอันดับหนึ่งเลยครับ
นี่ฮะ
อ่า
นี่เสื้อลิตเติ้ลนายนี่
อ่า
สุดยอดสุดยอด นะอันนี้คนนี้นะครับ
คนนี้ชื่อแห้งครับหูหนวก
เหมือนกัน
หูหนวกเหมือนกัน ทำงานทำงานอยู่
อ่าอาจารย์เขาเขาพูดว่าอะไรเนี่ย
กำลังกำลังเช็ดเก็บรายละเอียดอยู่ครับ
อ่า
ครับกำลังเช็ดเก็บรายละเอียด
อ่านะเสื้อสวยนะเสื้อม่วง <laughs> ครับอ่า น้องดงครับน้องดง
อ่าลงพูดได้ครับสัมภาษณ์ได้เลยลงก็กำลังทำงานทำถ้วยที่กำแพงเพชรเหมือนกันครับ
น้องดง อ่าน้องดง ถ้วยกำแพงเพชรนะ นี่นะโอ้โห ขี่กล้วยเหมือนกันนะ ขี่กล้วยนะ เอามามา นี่ครับ เป็นถ้วยของกำแพงเพชรนะ นี่ครับ The Bear King Return ขี่กล้วยหอม กล้วยไม่ใช่ดิ กล้วยไข่นะ
ไข่กล้วยไข่ครับ
ทำไมกล้วยไข่อ้วนจังอ่ะ ไนโตรเจนสูง
ไว้ไว้ได้จนได้สูงสมบูรณ์สมบูรณ์จัด
ไนโตรเจนสูงสมบูรณ์นะ
อ่า
อืมนะ
สมบูรณ์จัด
อ่า นี่เป็นสถานที่ทำงานของน้องๆนะ โอ้ มีพระพิฆเนศนะ ไหว้ไหมเนี่ย
ไหวครับไหว
ไหว้นะ ไหว้พระพิฆเนศ
วัชระหน่อยนะครับวัชระ
ไหนฮะ เฮ้ย โอ้โห วัชระนั่งซุ่มเลยอะ
นั่งซุ่มอยู่
วัชระปั้นอะไรเนี่ย
นี่ครับ ทำอะไรวัชระ
ครอบครัวเออเอาเอาเอา
ยกโชว์ดิยกโชว์ดิ
โอ้โห
นั่งไง
เนี่ย วัชระนะ ปั้นดินอยู่ โอ้ อ่า ด้วยเหตุวันนี้นะ เราจึงมาที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันในห้อง ห้องขายสินค้าของ Little Nine Friday นะ อืม วันนี้เรามาดูภาพการทำงานของเด็กๆ น้องๆกันก่อน นี่นะ เดี๋ยววัชระตามไปด้วยป่ะเนี่ย
ได้ครับ
ได้
ได้นะ
ได้ครับ
ไป เราไปกัน
สวัสดีครับมาดูลงสีหน่อยไหมครับยังอยู่สองสามคน
นี่ อ๋อ ยัง นี่ นี่ คนนี้ครับ คนนี้ครับ
ผมชื่อมดครับ
คนนี้ชื่อมดนะ
อ่ามดก็หูหนวกเหมือนกันครับ
โอ้โห หนวกเหมือนกัน อืม นี่นะ ทำอะไรอยู่เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
ทำเคลือบครับทำเคลือบ
ทำเคลือบ
อ่าทำเคลือบ
นี่ นี่ชามัทฉะเนี่ย
ใช่ครับถ้วยมัทฉะ
นะ เดี๋ยวนี้ฮิตนะ
ใช่ใช่คนนิยมครับ
ไอ้ ไอ้ที่ไปขายในงาน Cactus Thailand จำได้ไหม
ครับ
เขาต้องรับบัตรคิวทางออนไลน์นะ
อ่า
แล้วถึงจะไปเลือกหน้าร้านนะ ไม่ใช่เดินไปหน้าร้านเลือกได้เลยนะ
ไม่มีแบบ
ไม่มีโอ้โห ขายดีขนาดนั้น เนี่ยทำดีๆนะ ไม่แน่นะ อ่า อ่า แล้วหายไปไหนล่ะ
เขาไม่รู้
เรียกน้องเข้าไปให้เรา
นะ อันนี้ก็คือโต๊ะทำงานของน้องๆเขานะครับ นี่ อ่า นี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตครับคนนี้ชื่อเกตครับเนี่ยชื่อภาษามือแบบนี้
ชื่อเกต โอ้โห
นี่งานกำลังทำอยู่ครับ
แน่นะ
ไม่เอา อยาก
<laughs> อ่ะ ไป ชื่อเกตนะ
ครับ
โอ้โห เนี่ย เสื้อม่วงเลย
เริ่มม่วงกันหมดเลย
ไป นี่คือ นี่คืออะไรฮะ ดินเหรอ
น้ำเคลือบครับน้ำเคลือบน้ำเคลือบเป็นสีเคลือบครับเป็น
หรือสี อ๋อเป็นแบบนี้นะ
อ่าเวลาที่ต้องการสีไหนก็ชุบลงไป
อ๋อครับ
ครับ ครับ
อ่ะ ไป ไป เราไปดูที่
ที่ช็อป
ที่ช็อปกันนะครับ วันนี้วันนี้มามอบ
ไปกู
เอ่อเจ้าตัว Big Foot นะครับที่ทำงานร่วมกันระหว่างสวนแก้วนะครับเขามีความรู้สึกว่า
แบตจะหมดไม่ใช่อะไร
อยากให้ตัวนี้เป็น
นึกว่าที่ชาร์จมา
เป็นแรงบันดาลใจในการก้าวก้าวเดินที่ยิ่งใหญ่ของ Little Nine Friday เพราะ Little Nine Fineday เนี่ยก็มาจากก้าวเล็กๆในวันสบายๆเขาอยากให้มีก้าวที่ยิ่งใหญ่
นี่แหละต่อไปนะครับ
อ่าสวนแก้วเลยทำออกมาเป็นตัว Big Foot นะครับอามอบให้ผอ.
นะครับ
ครับ ก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีที่เราจะทำงานร่วมกันให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ พอมาถึง Little Nine Friday อาจารย์แจ็ค หรือว่ากลุ่มกลุ่มน้องๆคนพิเศษนะเขาก็อยากจะทำให้มัน จากเดิมปกติเนี่ย ก็จะเป็นกระถางที่จะถามว่าเวลาจะขายกันนะเขาก็จะบอกว่ากี่นิ้ว ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่นับเป็นนิ้วเขานับเป็นเท้า นะทั้งหมดนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กระถาง หมีเก้าเท้า <laughs> อ่ะมาเรียกอาจารย์แจ็คมาคุยดีกว่าอาจารย์แจ็คยังไงฮะกลายเป็นหมีเก้าเท้าเนี่ย
ครับ ครับ ก็ คือคือจากจากที่จากที่เอ่อ ที่เราที่ตัวนี้ ต้นแบบของของของเรื่องนี้ครับเจ้าบิ๊กฟุตเนี่ย
อ่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นความปรารถนาดีนะครับของสวนแก้ว ที่มอบต่อให้พวกเราเป็นเท้าใหญ่ๆอยากจะให้เราก้าวไปไปไปทีละทีละ ไกลๆนะครับแต่เราก็พยายามกลับมามองว่าจริงๆแล้วตัวเราอ่ะก็ ก็เป็นคนที่แบบตัวเล็กๆนะอาจจะมีเท้าเล็กๆที่มี ที่มีที่มีความสามารถประมาณนึงแต่ก็จะพยายามด้วยความที่เรามีเท้าเล็กๆแต่ก็มีเก้าเท้าครับ จริงๆแล้วก็มีบุคลากรเก้าคน
โอ้นี่เก้าคนพอดีเลย
ใช่
โอ้โห
อ่าเด็กๆของเรา full team เนี่ยคือมีเก้าคนเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวแทนของเท้าเท้าทั้งเก้า
แต่ละคนเลย
ที่มันเล็กๆครับแล้วก็พยายามที่จะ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 เดินไปข้างหน้า
อ๋อ อ๋อ ถ้าถ้าใครถ้าใครมาซ่าก็จะเจอเก้าเท้า
เก้าเท้าครับเก้าเท้าแล้วเลขเก้าเลขเก้ามันก็ยังเป็นแบบเลขที่เรายังยังใช้เป็นเป็นเป้าหมายหลักก็คือพิจารณาของเราก็เลขการก้าวเท้า
ได้ข่าวว่าพอ พอปั้นกระถางใบนี้
ครับ
แล้วคนนี้วัชระ
ความ
เกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
แล้วของวัชระ
จะละเห็นวัชระเห็นแล้วอยากอยากนะอยากอยากทำอะไรนะ
อยู่ไหนอ่ะ
นะ
อยากปั้นใช่ไหม
นะ มัน
เออแล้ววัชระปั้นออกมาไหม
ออกครับ
ไหนไปหยิบมาโชว์หน่อยสิ ของวัชระอยู่ไหนเอามาป่ะครับ
ข้างบน
ไม่ใช่งานวัชระที่ที่อยู่ในห้องที่อ่า
อ่าอ่า
ตรงนั้นมา
อ่ารอสักครู่นะคะ
อ่าวัชระ เห็นตัวเนี้ยแล้ววัวัชระนึกถึงอะไร
สี เอแอล ขา คู ฟัง
มีหู
ครับ
แล้วมีขา
ขา
มีเขา
เออวัชระเห็นเป็นตัวอะไร
ตัว มันคงจะตอบ
เหมือนอะไร
แบบ
เหมือนตัวอะไรมั่ง
หมูตัวอะไร
หู
มีหูด้วยเนี่ยมีหนูมีอันนี้คืออะไรหนวดมีหนวด
ปาก ครับ
เออ
ขาขา ออก
มีขา
ครับ
มีหลายหลายขา
ครับ
อ่า
เออเห็นว่ามันมีหลายหลายขาใช่ไหมมีหนวดใช่ไหมมีหู
ใช่ครับ
เออ แต่ก็ไม่ได้ดูว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหม
เรื่องว่ามันเป็น
เป็นตัวเหมือนอย่างนี้เปี้ยๆเลยเหรอเออนี่ว่านเหมือนแบบนี้เปี้ยเลยเหรอ
ครับ
นี่ตัวนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้ป่ะตัวที่พุงเนี่ย
เออ เออแล้วแล้ววัชระก็ได้ปั้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวลองมาดูกันครับด้านนี้ครับผมกำลังอยู่
น่า นะ นี่นะมีหลากสีเลยตอนนี้ทำมากี่ใบ
ตอนนี้ตอนนี้ที่มีมีเท่าที่มีอยู่ข้างหน้านี้เลยที่มีใบใหญ่ห้าใบแล้วก็มีไซส์เล็กสี่ใบ
อันนี้ใบเล็กสุด
อ่า จริงๆตั้งใจให้คือไม่ได้บอกบอกให้ดมดมเป็นคนปั้นครับแล้วก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าว่าจะต้องใหญ่ขนาดไหนทำมือประมาณนึงเขาก็เลยทำมาใกล้เคียงกัน
อืม นี่ นี่ดูกลายเป็นหมีตาบอด
เนี่ย
หมีตาบอด
มีมีตานะครับแต่ต้องดูใกล้นิดนึง
มีตา ต้องดูนี่ดูได้ดูได้เลย
คือตากับสีผิวเหมือนกัน
นี่นะ
ก็เลยเหมือนไม่มีตาแต่จริงมีครับ ก็เป็นความประหลาดอย่างหนึ่งครับ
แล้วเป็นการเคลือบด้าน
เป็นการเคลือบได้ แต่เคลือบครับเพื่อเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่าย
แต่ใบโอ้โหใช้ดินเยอะนะ
ครับใช้ดินเยอะหนักเลยครับ
หนักเลย นี่มีใหญ่ด้วย โอ้โหหนักตึงเลย
ผมทำผมใจ
ทำทำค่อนข้างยากนะพี่เพราะว่าขาเนี่ยต้องต้องปั้นขึ้นมาใหญ่เท่านี้เสร็จแล้วต้องคว้านข้างในให้โพรงจะเห็นได้ว่ามีรูทุกอันเนี่ยคือข้างในเนี่ยไม่ได้ตันนะพี่
คว้านยังไงอ่ะ
คว้านเอามีเครื่องมือเนี่ยคว้านมีออกมาก่อน
ไม่งั้นมันระเบิดใช่ไหม
ใช่มันใหญ่เกินไปมันระเบิดนั่นทำไม่ได้ง่ายนะพี่
โอ้ โอ้ไอตัวนี้ทำยากอยู่
ทำยากครับขาแต่ละตัว
นี่ดูวัชระทำพอเห็นกระถาง อ่าหมีก้าวเท้าหมีก้าวเท้าก็กลายเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
ดูดิ
ราชาหมีเวอร์ชันวัชระ
ราชาหมีเว้ยเลย
เวอร์ชันวัชระ
เวอร์ชันวัชระนะ
ครับ
อืม วัชระจะขายกี่บาท
โอเค
แล้วแต่คุณแจ็คจะละอยากขายกี่บาทดี
วัชระอยากขายกี่บาท
พอห้าห้า
ขอเท่าไหร่เลขเจ็ดเนี่ย
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้าเจ็ดสิบเก้าบาท
ครับ
โอ้โห
ครูครับ
พอค่าแล้วพอค่าข้าวไหมเจ็ดสิบเก้า
ได้ครับ
แล้วเจ็ดสิบเก้าได้กินได้กี่มื้อ
ได้ครับ
เรา
มื้อเดียว
ไม่เดียว
เอามื้อเดียวเองเหรอ
นี่ก็เรียนเสีย
สวนแก้วบอกว่าน่ารักมากค่ะสวน
อ่า
เออ
แก้วสวนแก้ว
นี่นะ มีใครอยากได้ไหมมีสามใบเอง
อ่า
มีกี่ใบนะ
มีหลายมี
มีสามใบครับเดี๋ยวกำลังไปเอามาอีกใบนะครับ
สามใบนะ เอากี่บาท ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งเหรอพี่ ขอ เท่าไหร่ดีไหมนะ
ว่าอะไร
เจ็ดสิบเก้าเอาครบอาทิตย์ไหม กินครบอาทิตย์ไหม
ได้ครับ
ห้าวันนะวันทำงานห้าวันนะสี่ร้อยบาท สี่ร้อย
มัน อาจารย์พัตุเอาคำก่อนครับ
อะไร
นี่ครับเนี่ย
เป็นยังไงครับ
อาจารย์
วันจันทร์
ทางพุทธครับ
อังคารพุธพฤหัสศุกร์ถึงจะเสร็จนะบอกประมาณบอกว่าทำประมาณ
ครับ
ก็วันละเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบบาทห้าวัน
อาทิตย์นึงนะครับ เออ ห้าวัน
สี่ร้อย
ครับ
ครับ
สี่ร้อยนะ
อ่าโอเค
ครับ
กินได้ห้าวัน
ครับ
ใช่ครับ
เราต้องปั้นกี่ตัว
สิบครับ
ต้องปั้นสิบตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ
สิบตัว
สิบตัวแค่ไหนเนี่ยมือสิบตัว นี่สิบสองแล้วนี่ภาษามือเป็นด้วยสิบสิบภาษามือที่บอก
สิบอย่างนี้นะ
อ่าสิบ
ครับ
อ่า
แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่
หนึ่งสี่
สิบสองสิบ
สอง
สิบสอง
สอง
ครับ
สิบสองตัว
ครับโอ้ตัว
ก็สิบสองอาทิตย์
ครับ
หลังจากนั้นหลังจากนั้นกินอะไร
หลังจากนั้นกินน้ำ
กินอะไร
ครับโอ้โหแอร์ครับแอร์
กินโกโก้
กินโกโก้ อ่ะมีใครอยากได้ไหมมีใครอยากได้ไหม
อ๋อมีสี่ตัวเลยเหรอ
เฮ้ยมีสี่ตัว
อ่า สี่ตัว สี่ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะพี่ ชลานี่เป็นคนที่แบบทำเหมือนกันไม่เป็น
นี่โอ้ว่า
อืม
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัววัชระเนี่ยนะหมีวัชระเนี่ย รู้อ่ะวัชระ วัชระแปลว่าอะไร
เอาว่าครับ
ว่าคำว่าวัชระแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
วัด
วัชระนี่เป็นอาวุธของพระอินทร์
อ่า
ใช่ครับ
เป็นสายฟ้าของพระอินทร์
อืม
มีฤทธิ์เยอะ
ใช่ครับ
นะ นี่อ่ะนี่ วัชระวัชระหมีวัชระ นี่นะใบที่หนึ่ง
ครับคือครับขอ
นี่ หมีวัชระใบที่หนึ่ง นะ มีใครอยากได้ไหม มีใครอยากได้ไหมนี่ใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งนะ อ่า ใบที่หนึ่ง
อยากได้อยากได้ให้พิมพ์อะไรพี่ต้องยังไงครับ
เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนใบที่หนึ่ง
อ่า อ่า
ใบที่สอง เอ๊ะขนาดก็ประมาณสี่นิ้วห้านิ้ว
ปากกว้างพอๆกันครับปากกว้างพอ
ประมาณพอกันนะสี่นิ้วห้านิ้ว
มันมีมันชัดถึงนี้ไหม
นี่ใบที่สองนะใบที่สอง
ไม่มีเลยค่ะ
ใบที่สาม นี่ใบที่สามนะ อืม ใบที่สี่ ใบละสี่ร้อยบาทนะเดี๋ยว เดี๋ยวขอ